สวัสดีค่ะนี่ค่ะหลานชายได้ ความคิด
นี่ค่ะยายาย
สร้างสรรค์จากที่โรงเรียนมีกิจกรรมค่ะพิชยะศึกษาสุดยอดน่ารักมากเขาเอารถมาเล่นแต่ปรากฏว่าเขาแจ้งเขา
ยายายนี่ค่ะ ยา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 ยเลือกเลย
วางเป็นแถวแถว แล้วเขาจะขายค่ะนี่ค่ะเขาจะขายรถเนี่ยเขาจะขายทุกอย่างเลยนี่ค่ะ
ยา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 
นี่ค่ะท่านผู้ปกครองลองดูนะคะว่าเด็กอัจฉริยะนี่ขอบคุณพิชยะศึกษาจริงๆ
ยายาเลือกเลยเอาอันไหน ยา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 เลือกเลยยายาเลือกเลยเอาอันไหน
เอาคันไหนใช่ไหมครับน้องขายคันละเท่าไหร่ครับลูก
2 บาทค่ะ
อ๋อคันละ2 บาทเหรอคะ คันละ2 บาทเหรอครับคันไหนครับ2 บาทไหนขอชมหน่อย
คันนี้ค่ะ
อ๋อคันนี้2 บาทครับพูดครับด้วย
ครับ
อู้ดูปากคนขายก่อนสิปากคนขายมีแต่ช็อกโกแลตโอ้โหน่ารักคนขายหล่อขนาดนี้
ยายายน้อง
เหมาเลยได้ไหมซื้อทุกคันเลยได้ไหม
ยายายน้องไปถ่ายรูปน้องต่อ
อ๋อโอเคโอเคนี่ค่ะบ้านสวนธรรมชาติจริงๆนั่นน่ะกำลังจะขายของเห็นนกอ่ะโอเคเดี๋ยวตกตกตกนั่งลงนั่งลง
นกนก
อ่ะ
นก
ขายของใหม่ขายของใหม่สรุปคันไหน2 บาทครับผมไหนเอาใหม่
2 บาทครับ
เนี่ยค่ะเขาจัดเรียงแบบเป็นแถวแถวแบบนี้ค่ะอ่ะให้ชม แล้วเขาก็จะขายครับไหนคันเท่าไหร่ครับเอาใหม่คันละเท่าไหร่ลูก
2 บาทครับ
ทุกคันเลยเหรอครับ
ทุกครั้งเลย
รอหู2 บาทก็ บวกเข้าไปเอาเลขศูนย์ใส่เข้าไปเยอะๆเยอะๆโอ้โหคันละ2 ล้านโอเคเลย
ยายอันนี้ไม่เอวจะตกถนน
อนาคตโชว์รูมนะคะนี่ เอารถทุกคันมา ตั้งเป็นแถวๆแล้วก็จะขายโอ้โหขอพระเจ้าอวยพรความสร้างสรรค์ความคิดสร้างสรรค์ของเด็กที่จะมีอนาคตในข้างหน้าว้าวสุดยอดเก่งโอเคครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับโนเอล วันนี้วันที่7พูดตามคุณยาย
วันที่7
เดือนตุลาคม พูดเดือนตุลาคม
เดือนตุลาคม
พ.ศ.
พ.ศ.
2566
2566
โอเคเก่งมากโนเอลเริ่มมี เขาเรียกอะไรนะมีทักษะหรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์เป็นของตัวเองที่จะนำของเล่นมาวางแล้วก็จำหน่ายโอ้โหสุดยอดเด็กอัจฉริยะขอพระเจ้าให้สติปัญญา
มาเอไปเล่น วิ่งกับแม่หนิง
สุดยอดเก่งๆมากเลยค่ะเอลถามซิคุณยายตุ้มจะเอาคันไหนน้องขายคันละ2 บาทพูดดิ ไหนไหนคันไหนน้องจะเลือกให้คุณยายตุ้มคันไหน เดี๋ยวเลือกก่อนให้คุณตาวิทย์คันไหนคุณตาวิทย์ก็จะซื้อป้าป๊าก็จะซื้อเอาเร็วเอาคันไหนครับ ป้าป๊าชอบคันไหนดูก่อนป้าป๊าชอบคันไหนชี้
ป๊าป๊าคือป๊าป๊าชอบคันนี้
ไหนดูสิโชว์ โอเคป้าป๊าชอบคันนี้อ่ะแล้วคันไหนที่ทุนตาวิทย์ชอบ คุณตาวิทย์
คันนี้
อ่ะโชว์ดีๆมองกล้องด้วย ตั้งดิตั้งแบบนี้ตั้งแบบนี้อ๋อคุณตาวิทย์ชอบคันนี้อ่ะแล้วคุณยายตุ้มชอบแบบไหน
ชอบแบบโทรศัพท์ก็ได้อะ
อ๋อคุณยายชุ่มอ๋อคุณยายตุ้มชอบโทรศัพท์ไหนดูซิโทรศัพท์ อ๋อหันมาทางนี้อ่ะอ๋อคุณยายตุ้มชอบโทรศัพท์แล้วคุณมามีอ่ะคุณมามีชอบแบบไหน
ชอบแบบอันนี้
โอ้รู้ได้ยังไงมามีชอบแบบนี้เหรอ โอเคแล้วคุณปาปี้ชอบแบบไหน
ใช่ ป๊า
ดูดีๆอ๋อปาปี้ชอบเหมือนคุณมามีดูเหมือนกันแล้วคุณยายยายอะลูกคุณยายยายชอบแบบไหนครับ
ชอบแบบอันนี้ ชอบแบบนี้
อ๋อ
ยายชอบแบบอันนี้ก็ได้
อ๋อคุณยายยายชอบคันนี้โอ้ชอบแบบนี้ถูกต้องเลยโอ้โหรู้ใจคุณยายมาก
ยายลองเปิดดูสิมันมีไหมอะไรอ่ะ
ว้าวหลานรัก โอ้ ให้เปิดดูซิมีประตูไหม
ยายเรากำลังไปขับรถไปที่นู่นเร็วก็เร็วก็อยู่ในรถแล้วก็เปิดประตู
อ๋ออ๋อคุณยายยายชอบแบบนี้ อ๋อน้องเปิดรีโมทประตูโอเค โอ้โห สุดยอดโอเคงั้นรู้ใจแล้วว่าชอบแบบไหนบ้างอ่ะแล้วคุณตานิ้งหน่องชอบแบบไหน
คุณตานิ่งหน่องชอบแบบอันนี้
โอ้โหรู้ใจอีกไหนดูสิ
รถ
นาเบิ้ลน่ะ
ดับเบิ้ลแล้วก็รถตานิ่งหน่องเอาแบบอันนี้
ไหนดูซิโชว์ใหม่ซิแบบไหนแบบอันนี้ อ๋อรถคุณตานิ้งหน่องชอบแบบนี้อ่ะแล้วคุณนาเบิ้ลน่ะ
รถคนตานิ่งหน่องคันใหญ่
อ๋อเหรอแล้วคุณนาเบิ้ลชอบแบบไหนอะลูก ไหนรถนาเบิ้ลแบบไหน
รถไปแล้ว
ไหนรถนาเบิ้ลชอบแบบไหนบอกคุณยาย
รถดับเบิ้ลโซ่แบบ
นาเบิ้ลชอบแบบไหนครับ
โซ่แบบรถตำรวจ
อ๋อไหนดูซิอ๋อนาเบิ้ลชอบแบบนี้อะโชว์โชว์โชว์นาเบิ้ลจะได้รู้อ๋อนาเบิ้ลชอบแบบนี้ไหนไหนคุณยายดูโอ้นาเบิ้ลชอบแบบนี้โอ้แบบรถตำรวจ
รถตำรวจมาจับเด็ก
โอ้โหปาก อ๋อแล้วน้าไม้ชอบแบบไหนน้าไม้
มาชอบแบบอันนี
อ๋อ้น้าไม้ชอบแบบนี้อ่ะโชว์โชว์โชว์ยกสูงสูง อ๋อโอเคน้าไม้ชอบแบบนี้แล้วพี่หมูตุ๋นน่ะชอบแบบไหนพี่หมูตุ๋นชอบแบบไหน น้องรู้ไหมพี่หมูตุ๋นชอบแบบไหน
ชอบสีแดงอ่ะ
อ๋อชอบแบบนี้เหมือนกันเหรอ ชอบแบบไหน
ชอบแบบสีน้ำเงิน
มีสีน้ำเงินไม่มีชอบแบบไหนพี่หมูตุ๋น
สีน้ำเงินชอบอันนี้
อ๋อชอบเหมือนน้าเบิ้ลเหรอ
ชอบเหมือนดับเบิ้ล
อ่าโอเคงั้นทุกคนชอบหมดแล้วโอเครู้ใจทุกคนเลยโอ้โหสุดยอด โอเคนี่แหละเก็บความทรงจำไว้ในนี้ไม่มีวันลบเลือน
คุณนาเอลเอา ยายาเอล
อาเมม
คุณนาเอลเอาอันนี้
อ๋อแล้วน้องชอบแบบไหนชอบแบบไหนชอบเหมือนคุณยายหรือชอบแบบไหน
ชอบโทรศัพท์ กับรถสองอันดู
อ๋อชอบโทรศัพท์กับรถด้วยอ๋อโอเคชอบรถคันนี้ด้วยคันใหญ่เนี่ยนะ
คันเล็กด้วย
โอเคชอบรถทุกคันอะใช่ไหม ชอบหลากหลาย โอเค งั้นสรุป โอ้โห นี่ค่ะ รถแต่ละคันเรียงเป็นแถวเลยค่ะ
รถ
โอ้โห
ตัวนี้ รถตัวนี้ต้องอยู่ข้างบน
สุดยอด เอาลงไปเล่นข้างล่างดีกว่า ไม่ต้องเล่นบนโต๊ะ เดี๋ยวตก เดี๋ยวหลังหงายหลังไป เนี่ยเล่นบนโต๊ะค่ะ ลงไปเล่นข้างล่างไป โอเค bye bye ทุกคนก่อน bye bye รู้ใจทุกคนแล้ว ลุกขึ้น bye bye ก่อน เอว เฮ้ย เดี๋ยวตก bye bye ก่อนครับ นั่ง นั่ง
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เดี๋ยวตก bye bye ก่อน bye bye ลงมา
bye bye
bye bye จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บทุกคน จุ๊บจุ๊บคุณครูทุกคนที่โรงเรียนด้วย bye bye
บ๊ายบาย
โอเค enjoy นะคะ ที่บ้านสวนค่ะ แม่เอลมาตั้งแคมป์อยู่บ้านสวน โอเค เด็กอัจฉริยะ พระเจ้าอวยพรค่ะ อาเมน อวยพรทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ